หากิน
เดี๋ยวนะครับ อันนี้มวนตีมั่นหลายจนฉาบแตกนะครับ อาจารย์
แตกครับ
แมนครับ เดี๋ยวนะครับ
แตกอีกแล้วครับ แตกอีกแล้ว ใช้ได้หักค่าตัวมือฉาบครับ ขนาดซ่อมซื้อฉาบแตกนะครับ
ครับผม
ดีดีกับแตกให้โต
จันฉาบแตก
เอาอาจารย์ถือจังนี่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
วงเหรอ